ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกหยุดถูกในรอบ สอง ปี แปด เดือนแล้ว แต่ก็ยังหนีไม่พ้นนะครับว่าอาจจะถูกลงไปอีก หลังจากตอนนี้พายุเฮอริเคนฟรานซีนเตรียมจ่อถล่มอ่าวเม็กซิโกนะครับเตือนเตือนสำหรับแฟนคุยกับบัญชาที่อยู่ในอเมริกาตรงบริเวณอ่าวเม็กซิโกและรัฐลุยเซียนาระวังตัวกันด้วยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยเมืองไทยประกันชีวิต
ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกหยุดถูกในรอบ สอง ปี แปด เดือนแล้ว แต่ก็ยังหนีไม่พ้นนะครับว่าอาจจะถูกลงไปอีก หลังจากตอนนี้พายุเฮอริเคนฟรานซีนเตรียมจ่อถล่มอ่าวเม็กซิโกนะครับเตือนเตือนสำหรับแฟนคุยกับบัญชาที่อยู่ในอเมริกาตรงบริเวณอ่าวเม็กซิโกและรัฐลุยเซียนาระวังตัวกันด้วยนะครับ ราคาน้ำมันดิบของตลาดโลกหยุดการลดลง สี่ วันติดต่อกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะในคืนที่ผ่านมานั่นเนื่องจากว่าเป็นสัญญาณของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตรงบริเวณอ่าวเม็กซิโกนะครับ รอบๆกับบริเวณที่เรียกกันว่าลุยเซียนานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งทั้งขุดเจาะนะฮะ แหล่งทั้งผลิตน้ำมันดิบ แหล่งทั้งผลิตน้ำมันกลั่นที่สำคัญของอเมริกาด้วยนะครับ เรามาดูเมื่อคืนกันนิดหนึ่งนะฮะ ปรากฏว่า ราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนนั้นดีดกลับขึ้นมาครับ หนึ่งเหรียญสี่เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ และปิดที่ หกสิบแปดเหรียญเจ็ดสิบเอ็ดเซนต์ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเองเนี่ยนะครับ เมื่อคืนก็ปรากฏว่าสามารถตีตื้นขึ้นมาเหนือ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญได้นะครับ ปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญแปดสิบสี่เซนต์ขึ้นมา เจ็ดสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล หรือขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันว่าราคาน้ำมันดิบที่ตกติดต่อกันถึง สี่ วันทั้งสองตลาดเนี่ยหยุดสิ้นเชิงเลยครับ เรามาดูกันนิดนึงนะฮะ สี่ วันของไนเม็กนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยตกไป ห้าเหรียญแปดสิบแปดเซนต์หรือหายไปตั้ง แปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เบรนท์อังกฤษเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือนะฮะตก สี่ วันติดต่อกันตั้งแต่อังคารถึงศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะฮะหายไป หกเหรียญสี่สิบหกนี่หายไป แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราคงไม่ใช่ราคาน้ำมันถูกอีกต่อไปแล้วหรือมั้งนะครับแต่มันก็ต้องกลับมาดูกันนะครับว่า ราคาน้ำมันที่สามารถดีดกลับจากราคาต่ำสุดในช่วงของ สอง ปี แปด เดือนขึ้นมาได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ของเบรนท์เนี่ยต่ำสุดในรอบธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนของไนเม็กสหรัฐปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยต่ำสุดในมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ราคาน้ำมันมันจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติก็จะกลับกลายมาเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะอะไรทราบไหมฮะเป็นฤดูมอนซูนหรือฤดูมรสุมของทางสหรัฐอเมริกานะครับด้วยความที่เป็นอย่างนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ตอนนี้ต้องตั้งรับมือดีๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านของพายุเฮอริเคนเพราะว่าศูนย์เตือนภัยเฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาได้มีการเตือนว่าตอนนี้พายุโซนร้อนที่มีชื่อว่าฟรานซีนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะฟรานซีนเนี่ยกำลังจะพัฒนาเพิ่มระดับกำลังแรงของความรุนแรงของลมเนี่ยขึ้นเป็นระดับพายุเฮอริเคนและเส้นทางที่ตรวจสอบจนถึงนาทีนี้คือกำลังเข้าสู่โค้งของอ่าวเม็กซิโกก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่อ่าวเม็กซิโกของอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นทั้งที่ตั้งแหล่งขุดเจาะบ่อน้ำมันดิบเป็นทั้งที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันดิบเป็นทั้งที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันสำเร็จรูปนะฮะทั้งหมดเนี่ยสามส่วนเนี่ยจะกระจายอยู่ในเม็กซิโกหรือเรียกว่าอ่าวเม็กซิโกนะครับตรงบริเวณของลุยเซียนาและถ้าดูแล้วปรากฏว่าโอ้โหแถบนี้เนี่ยนะฮะ แถบนี้เนี่ยนะครับคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการกลั่นน้ำมันในอเมริกาทั้งประเทศอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมยังจำได้เลยนะครับในช่วงยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับถอยกลับไปประมาณร่วมๆเกือบยี่สิบปีได้อุ้ยถอยยาวต้องถอยยาวฮะจำกันได้ไหมพายุที่อันตรายและโหดร้ายและสาหัสที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาคือพายุอะไรทราบไหมฮะแคทรีนา เฮอริเคนแคทรีนา ตอนนั้นโอ้โห สูญเสียทั้งคนสูญเสียทั้งเรื่องของอุตสาหกรรม โรงงานน้ำมันนะครับรวมไปถึงต้องมีการใช้ปริมาณน้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของอเมริกานั้นออกมาช่วยทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับดังนั้นเหตุการณ์ตรงนี้ก็เลยถูกจับตามองครับว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นกำลังแรงของเจ้าพายุนะครับตอนนี้โซนร้อนแฟรนซีนจะถูกพัฒนาเป็นเฮอริเคนในระดับไหนอย่างไรก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่ถ้าดูอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาน้ำมันที่ดีดกลับเนี่ยเป็นเพราะปัจจัยทางด้านของอะไรฮะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ก็สั้นและจบ แต่พอหลังจากนั้นขาลงของราคาน้ำมันดิบยังคงเห็นชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างที่ตอนนี้หลายสำนักธนาคารออกมาลดเป้าไปแล้วนะครับดังนั้นถ้าจะดูกันจนถึงสิ้นปีนี้แม้ว่าหลายสำนักกำลังฟันธงนะครับว่าราคาต่ำสุดและปิดปลายปีนี้น่าจะอยู่ไม่พ้นเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วนใหญ่ก็ใช้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เป็นตัวเทียบนะครับทีนี้ถ้าดูส่วนต่างนี่ก็เชื่อว่าถ้าเบรนท์จบสิ้นปีนี้ที่เจ็ดสิบดอลลาร์แสดงว่า ไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐต้องต่ำเจ็ดสิบนะ อาจจะเลี้ยงๆแถวหกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับอันนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นจะกลายเป็นราคาน้ำมันที่ต่ำที่สุดในรอบประมาณกว่าสองปีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะและนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเส้นทางระหว่างนี้ถ้าไม่มีเรื่องของกรณีมอนซูนหรือฤดูของพายุเฮอริเคนของอเมริกามากขึ้นกว่านี้และแต่ละลูกนั้นทวีกำลังแรงเสียหายมากกว่านี้และเส้นทางที่พัดเข้าเข้าไปสู่ตรงบริเวณทั้งเท็กซัสและก็ลุยเซียนาหรือไม่ประเด็นที่สองก็คือความขัดแย้งในระดับของ สงครามหรือว่าการใช้ปฏิบัติการทางการทหารในตะวันออกกลางมีรุนแรงมากกว่านี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องจับตามองดูนะครับและสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คงต้องรอดูครับสองปัจจัยตัวนี้แหละที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นบางทีบางช่วงบางตอนบางวันอาจจะมีการมีราคาแพงขึ้นนะครับและท่าทีของโอเปกเมื่อถึงพฤศจิกายนตกลงแล้วคุณจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มกำลังการผลิตเพราะเขากำลังห่วงเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของสองเศรษฐกิจเครื่องยนต์เบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกนั้นชะลอตัวพร้อมกันนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องน้ำมันที่นำมาฝากกันครับ